สวัสดีครับวันนี้พบกับครูเช่นเคยครับมาในวิชา นาฏศิลป์ครับ วันนี้เป็นวิชานาฏศิลป์นะครับ วิชานาฏศิลป์2นะครับรหัสสศลา22104ชั้นม.2 วันนี้มาในเรื่องของความเข้าใจในนาฏศิลป์ นะครับทบทวนเรื่องความเดิมนะ ความเดิมก็คือเมื่อว่าครั้งที่แล้วเราเรียนทัศนศิลป์ นะศิลปะเนี่ยมันจะมีอยู่3สาขาที่เราเรียนอยู่ในโรงเรียนของเราเนี่ย คือสาขาที่1คือทัศนศิลป์ศิลปะที่เห็นด้วยตา ลูกตาเราเนี่ยอะไรก็ช่างเห็น เห็นความงาม ความงามทุกอย่างที่โดยสายตาเราผ่านไปคนงาม สัตว์งามแมวงามต้นไม้งามวิวทิวทัศน์งาม นะอะไรก็ได้ที่มองแล้วเห็นไม่งามมันก็ไปแต่งสรรปันแต่งกระเป็นผลงานขึ้นมาให้มันงามไม่ได้นั่นเขาเรียกว่าทัศนศิลป์อันที่สองคือดนตรีหรือโสตศิลป์หรือคีตศิลป์นะครับคีตศิลป์นะครับบนจอนี้นะครับ คีตศิลป์ หรือโสตศิลป์และดนตรีนะครับ ตัวที่สามคือนาฏศิลป์นาฏศิลป์คือตัวนี้แหละนะครับที่เรากำลังจะพูดถึงคือศิลปะว่าด้วยการแสดง ศิลปะเกี่ยวกับการแสดงร้องรำทำเพลง ร้องรำทำเพลง นะครับการละเล่นประมาณนี้นะครับเป็นศิลปะเกี่ยวกับการแสดง วันนี้มาดู เราจะมาคุยเรื่องใบตรวจสอบความรู้ความเข้าใจ วิชานาฏศิลป์2รหัสสศลา22104ชั้นมัธยมศึกษาปีที่2ชื่อสกุลเขียนได้เรียบร้อยนะครับ ชั้น เขียนด้วยนะครับม.2 ทับอะไรก็ว่าไปเลขที่ใส่ด้วยจะได้ไปแยกเป็นชั้นเป็นห้องถูกเวลาตรวจจะได้กรอกคะแนนง่ายนะครับ มาดูคำชี้แจง ทุกคนเอาใบงานขึ้นมานะครับ ใครไม่มีใบงานที่จิบไม่ทันหาไม่เจอก็มาดูเนี่ยในจอพร้อมมาครูแล้ว มาไม่ได้เฉลยนะมาอธิบายความเข้าใจ ข้อหนึ่ง นาฏศิลป์ คือหมายความว่าอะไรนาฏศิลป์ พูดไปที่นี่ครับ นาฏศิลป์คือศิลปะเกี่ยวกับการแสดง ครับร้องรำทำเพลงการละเล่นต่างๆประมาณนี้ศิลปะเกี่ยวกับการแสดง สัมผัสด้วยหูและตา เราจะรับรู้การแสดงด้วยหูและตา อันที่สอง องค์ประกอบนาฏศิลป์ไทย เหมือนศิลปะก็มีองค์ประกอบ นะครับมีอะไรบ้าง องค์ประกอบของศิลปะก็มีจิตรกรรมประติมากรรมสถาปัตยกรรมภาพพิมพ์สื่อผสมอะไรประมาณนี้นะครับ ดนตรีก็เช่นเดียวกันก็จะมีส่วนประกอบและองค์ประกอบก็คือ เนื้อร้องทำนอง จังหวะเสียงประสานเนี่ยอันนี้คือองค์ประกอบของดนตรีถ้าไม่มีอย่างนี้มันก็ไม่เป็นดนตรีนะครับไม่เป็นดนตรี ส้มตำก็มีองค์ประกอบ องค์ประกอบส้มตำก็คือ มะละกอพริกกระเทียมปลาร้าหนอนสองตัว <laughs> อะไรกันที่ใส่ตำมะนาวมะเขือเทศ ผงชูรส น้ำปลาอะไรเงี้ยนี่องค์ประกอบของส้มตำเราก็จัดองค์ประกอบให้มันมีความ ผสมผสานเขาเรียกว่ากลมกลืนกลมกล่อม นะนาฏศิลป์ก็เช่นเดียวกันก็จะมีองค์ประกอบ ตาม ตำรา องค์ประกอบของดนตรี เปิดนะครับในตำราปุ๊บ ไม่ใช่ของดนตรีและตัวทีของนาฏศิลป์นี่องค์ประกอบ หนึ่ง ก่อนจะแสดงนาฏศิลป์นะต้องมีบทประพันธ์ก่อน บทประพันธ์ก็คือต้องสร้างเรื่องขึ้นมานะ หาเรื่องก่อนหาเรื่องนะเมื่อเราเคยไปหาเรื่องครับ ไปหาเรื่องให้เกิดเรื่อง นะครับเขาเรียกว่าสร้างเรื่องสร้างบทประพันธ์ นะครับ เมื่อมีบทประพันธ์แล้ว สิ่งที่ตามมาก็คือ ดนตรี ก็ต้องมีดนตรีประกอบ ถ้าเล่น การแสดงไม่มีดนตรี มันก็จะจืดชืดมันก็จะไม่เร้าอารมณ์ ทำอาหารไม่ใส่ผงชูรส <laughs> จบเลย ไม่ใส่รสดีมันก็ได้อยู่ เครื่องแต่งกาย การแสดงต้องมีเครื่องแต่งกายนะครับจะแต่งแบบไหนก็แล้วแต่เนื้อเรื่องจะกำกับที่โขนก็แต่งแบบโขนลิเกก็แต่งแบบลิเก นะครับเครื่องแต่งกาย ฉากแสงสีเสียง การแสดงก็ต้องมีฉากมีแสงสีเสียง นะครับให้มัน ครบองค์ประกอบ นี่คือองค์ประกอบของ แล้วก็อีกอันหนึ่ง อุปกรณ์ประกอบการแสดง เช่นต้นไม้ก้อนหิน อาวุธเครื่องมืออุปกรณ์ที่จะใช้ในการแสดง นะครับอันนี้คือองค์ประกอบของนาฏศิลป์ มาดูข้อต่อไปครับดูในตำรานะครับ ข้อ2ข้อ3ข้อ4ข้อ5นาฏศิลป์กับสาระการเรียนรู้ มาดูทัศนศิลป์ก่อน ทัศนศิลป์เนี่ย นาฏศิลป์มันไปเกี่ยวข้องทัศนศิลป์มาเกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ได้อย่างไร ดูสิ อันนี้ยังไม่นักเรียนยังไม่เข้าใหม่นะครับเน็ตล่มแล้วก็หายไปเลย <laughs> ครับคุณส่งข้อความไปในไลน์แล้วนะครับแล้วเข้ามาใหม่ทีหนึ่งนะครับ ทัศนศิลป์ ทัศนศิลป์ ที่มันเกี่ยวกับนาฏศิลป์ งานทัศนศิลป์ก็เช่น งานจิตรกรรมเนี่ยงานประติมากรรมงานสถาปัตยกรรมภาพพิมพ์สื่อผสมเอาตรงนั้นมา เช่นการเขียนฉาก การเขียนฉากเวทีการทำก้อนหิน นะครับการทำ ต้นไม้ประกอบการแสดง การทำก้อนเมฆอะไรต่างๆเนี่ยเขาเรียกว่าเอางานทัศนศิลป์เข้ามาฉาก เวที นะ การตกแต่งให้มันดูแล้ว สมจริงสมจังดูแล้วมีชีวิตชีวานะครับนั่นคืองานทัศนศิลป์อันที่สองครับ ภาษาไทย ภาษาไทยไม่เกี่ยวกับทัศนศิลป์ได้ยังไงไม่เกี่ยวกับนาฏศิลป์ได้ยังไง ภาษาไทย เกี่ยวได้ยังไงครับ บทประพันธ์ไง บทประพันธ์ถ้าการแสดงไม่มีบทประพันธ์อย่างลิเกเนี่ยบทร้องหมอลำก็เหมือนกันบทร้องบทรำเนี่ย นะครับ ต้องใช้ภาษา อันคนงามใช่งามที่ใบหน้าคนจะสวยสวยจัญญาใช่ตาหวาน คนจะแก่แก่ความรู้ใช่อยู่นาน คนจะรวยรวยศีลทานใช่บ้านโตเนี่ยนี่เป็นบทประพันธ์นะครับเมื่อมั่งมีหมู่มิตรมุ่งหมายมองเมื่อมองหมองหมู่มิตรมองเหมือนหมาเมื่อหมดม้วยมวลหมู่มิตรไม่มองมามิตรเมินหมาแม้หมูหมาไม่มามองนี่เป็นบทประพันธ์ นะครับบทประพันธ์ หรือบทร้องก็ได้ อย่างเงี้ย ฉันเป็นลิเกคนจน บ้านอยู่ฝั่งธนบางพระโต๊ะถึง ฉันเป็นลิเกนะจ๊ะ บ้านอยู่บางพระฝั่งธนโต๊ะถึง ก็เป็นบทร้องลิเก ถ้าลิเกออกแขกก็เฮมสลามาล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 าเฮลา เขาเรียกว่าบทประพันธ์นี่คือภาษาไทยนะครับภาษาไทยต่อไปครับ สาระการเรียนรู้อีกอันหนึ่งก็คือวิทยาศาสตร์ มันเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ เกี่ยวได้ยังไงเนี่ยถามใครดีไม่มีใครอยู่ในนี้เลยหายหมดเลย เน็ตล่มสองครั้งหายหมดเลย วิทยาศาสตร์ก็ แสงสีเสียงไง นะครับเสียงฟ้าร้องเนี่ยคลืมทำไงเอาปากร้องเหรอ ต้องทำเสียงให้มันดังฟ้าแลบก็ทำไฟก็พริบแลบแป๊บแป๊บแป๊บฟ้าผ่าปิ้ง เสียงลมเสียงนกอะไรต่างๆเนี่ยแสงสีเสียง นะครับ กลางคืนดับไฟหลุบ ดวงจันทร์ขึ้นมาอันนี้คือเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเกี่ยวกับการแสดงนะครับแสงสีเสียง แล้วเสียงฝนตก กับปากได้ไหมทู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 มันก็ไม่เหมือนนะทำไงมันจะเสียงเหมือนฝนตกเสียงลมพัดเสียงนกร้องเสียงรถยนต์วิ่ง ก็ต้องทำเสียงให้มันเหมือนนะครับเสียงปืนเสียงประทัดเสียงระเบิด นะครับ นั่นคือเกี่ยวกับการแสดง เสียงปืนลั่นปังอกผวังคลำหัวอก ชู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 นะครับเป็นบทเพลงบทแสดงไป ใน ต่อไปครับ วิทยาศาสตร์แล้วต่อไป สังคม ศาสนา วัฒนธรรม เอ๊ะมันเกี่ยวยังไงสังคมศึกษา เรื่องราวไงครับ เนื้อเรื่องไงเรื่องราวเรื่องศาสนาเรื่อง พระเวสสันดรชาดกพระพุทธศาสนาวัฒนธรรมการประเพณีต่างๆอันนี้เราก็เอามาเป็นเรื่องของการแสดงเช่น การแสดงเรื่องรามเกียรติ์ เป็นวรรณคดี เป็นสังคม ภาษาไทยผสมผสานกันอยู่เรื่องวัฒนธรรมการแห่นางแมวอะไรเงี้ย มาแสดงการเล่นแห่นางแมวนะครับ อันนี้เป็น สาระสังคมศึกษาศาสนาวัฒนธรรมเกี่ยวกับนาฏศิลป์สุขศึกษา สุขศึกษาเกี่ยวไง เกี่ยวยังไงเอ่ย สุขศึกษาก็คือพูดเรื่อง การ ออกกำลังกายการละเล่นไง การเต้นรำไงการแสดง เขาเรียกว่าลีลาศไง ตึ๊ดฉิงตึ๊ดฉิงตึ๊ดฉิงตึ๊ดตึ๊ดฉิงตึ๊ดฉิงตึ๊ดฉิงตึ๊ดงามกลางคืนเดือนหงายลมพระพายลอยลิวอยู่มา อันนี้ก็เป็นรำวงมาตรฐานจะเป็น ของ วิชาสุขศึกษาก็จะพละศึกษาก็จะเป็นลีลาศ แรกแตกฉิงแตกฉิงแตกฉิงก็จะเต้นไปตามจังหวะดนตรีนะครับจังหวะชาชาชาลุมบ้าบีกินจังหวะว้อนอะไรประมาณนี้ที่พี่ม.ปลายเขาเรียนอยู่ นะครับ เป็นการแสดงการละเล่นก็ได้การละเล่นการชักเขย่อ ชักเขย่อมีเชือกอยู่เส้นหนึ่ง นะครับแล้วก็แบ่งเป็นสองฝั่ง นะก็ดึงกันว่าฝั่งไหนจะดึงอีกฝ่ายหนึ่งให้เซตามไปให้ล้ำเส้น ที่ขีดไว้ ฝ่ายนั้นก็จะเป็นฝ่ายชนะชักเขย่อวิ่งเปรี้ยว เห็นไหมเป็นกิจกรรมเป็นเกมเกี่ยวกับนาฏศิลป์ทั้งหมด นะครับ อีกสาระหนึ่ง ที่เกี่ยวข้องกับนาฏศิลป์ การงานอาชีพ การงานอาชีพ ก็คืออาชีพ ที่เราประกอบอาชีพอยู่ ว่าอาชีพต่างๆเอาไปเป็นเรื่องเป็นราวเป็น ไปสร้าง เวทีสร้าง โรงละครอะไรต่างๆเนี่ยต้องเอาช่างไม้ช่างเหล็กช่างปูนช่างอะไร ไปสร้างไปทำช่วย ให้เกิดการแสดงที่ดูแลสมบูรณ์นะครับต่อการงานอาชีพเข้าไปมันคล้ายๆศิลปะทัศนศิลป์คล้ายๆกันนะครับ ดูในหัวข้อที่12นะครับ เนื้อเรื่อง นาฏวรรณกรรม นาฏวรรณกรรมก็คือวรรณกรรมและนาฏศิลป์ นะครับเป็นการแสดง นะ ลักษณะคล้ายๆละคร คล้ายๆละครก็จะมีเนื้อเรื่อง นะเนื้อเรื่องไปดูในหนังสือเนื้อเรื่อง นาฏวรรณกรรมในเนื้อเรื่องมันมีความหมายในเนื้อเรื่อง นะบทระบำ ไปดูที่ความหมายของบทระบำนารากรมาอีกคน นรากรพดุงขัน สวัสดีครับนรากรพดุงขัน สวัสดีครับนรากร ตอบด้วย นรากรพดุงขันสวัสดีครับตอบด้วยครับ
สวัสดีครับ
มาถึงทักครูด้วยถ้าครูจะไม่รู้ใครมาเหงาอ่ะอยู่คนเดียวอ่ะ พูดอยู่คนเดียวไม่มีใครพูดด้วย ไปไม่เป็นอะไร นรากรชัยวัฒน์สวัสดีครับ เน้นตอบอ่ะชัยวัฒน์ มาปุ๊บหายไปตั้งนานกลับมาอีกทีเลย ไปตามนรากรเหรอ ชัยวัฒน์เปิดไมค์ด้วยชัยวัฒน์สวัสดีครับ ไม่ ถามก็ไม่ตอบ <laughs> เปิดเครื่องเราไปเข้าห้องน้ำหรือเปล่าชัยวัฒน์ ไม่เป็นไร อาจจะสัญญาณขัดข้อง นะถึงไหนเนี่ย มาดูในจอกับครูนะครับถ้ามีใบงานเอาขึ้นมาด้วยถ้าไม่มีก็ดูในจอครูแล้วครูเปิดให้ดู นะครับ ปั๊บ ถึงไหนวะมาดูนาฏวรรณกรรม ให้อธิบายสั้นๆนะครับในหนังสือนั่นแหละ จะมีข้อ12เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง อธิบายสั้นๆที่เนื้อเรื่องกับนาฏวรรณกรรม บทระบำ อธิบายสั้นๆนะครับในหนังสือนั่นแหละหนังสือหน้าตาเป็นยังไงหน้าตาเป็นอย่างนี้ อันนี้เป็นของครูนะของเธอหน้าตาจะ แต่คล้ายๆกันนี่แหละเพียงแต่ว่าอันนี้เป็นคู่มือครูแจกฟรี เขาบอกเขาแจกฟรี แต่เฉพาะครูผู้สอนของเธอก็หน้าตาอย่างนี้แหละก็ไปเปิดดูหน้า111นะครับ จะเขียนสั้นๆนะพอเข้าใจ บทละครบทประกอบบทละครอยู่4เรื่อง มีเนื้อเรื่อง มีเนื้อเรื่อง มีบทระบำ บทประกอบบทละคร บทละคร ฉากหนึ่ง ชีวิตคือละคร ฉากหนึ่งของละครคือตอนหนึ่งของชีวิตเป็นคำคมนะครับ ถ้าพูดปุ๊บทำไมระวังบาด <laughs> บาดคนฟังเลยคมจริงๆอะคำคม ชีวิตคือละคร ฉากหนึ่งของละครคือตอนหนึ่งของชีวิต ละครเป็นการสร้างสมมุติเรื่องราวขึ้นมาอาจจะเป็นเรื่องจริงเรื่องจินตนาการก็แล้วแต่นะครับหรือเรื่องสะท้อนชีวิต นะที่ผ่านมา มาดูเรื่องระบำนะครับ ระบำ คล้ายๆรำนะรำกึ่งเต้นนะ เรียกระบำนะอธิบายสั้นๆนะระบำมาตรฐานเป็นยังไงอะ ระบำมาตรฐานระบำ standard มาตรฐานนี่ภาษาอังกฤษเรียกว่า standard standard ระบำ <laughs> อธิบายสั้นๆนะครับระบำมาตรฐานคืออะไร นะครับ อันที่สองระบำเบ็ดเตล็ด ระบำเบ็ดเตล็ด ไปเขียนความหมายมา ระบำเบ็ดเตล็ดคือแล้วเบ็ดเตล็ดก็แปลว่า ไปซื้ออะไรซื้อของเบ็ดเตล็ดก็คือของไม่สำคัญของกุ๊กกิ๊กกิ๊กของที่มันทั่วๆไปเขาเรียกว่าเบ็ดเตล็ด คือมันไม่ได้เป็นหลัก เบ็ดเตล็ด ระบำไก่ ระบำไก่ อยู่ในบทละครเรื่องใด มันมีละครอยู่เรื่องหนึ่งเขาใช้ระบำไก่เนี่ยไปเป็นการแสดงในบทละครเรื่องใด ถ้าครูบอกก็อ๋อ ถ้าไม่บอกก็อ๋อ ไม่รู้เรื่องเลย ฟ้อนภูไทย เป็นการแสดงทางภาคของภาคใด ภาคใดประเทศไทยนะครับเดี๋ยวบอกภาคอินเดีย ภาคอินโดนีเซียไม่ใช่นะครับภาคนี่คือประเทศไทยนะครับ ฟ้อนภูไทย โอ้ละนอ โอ้ ละนอ ผู้สาวผู้ไทยใช่มีจะที่เรนู ได้พบและที่ได้หูคือสาวผู้ไทยสกลนคร ภาคใดครับ สอนคีรีเขาร้องไว้ ครั้งไปเที่ยวงานพระธาตุเชิงชุมได้พบบังออน เหมือนเคยร่วมบุญปางก่อนยุคสุดขอบฟ้าก็มาพบกัน แดดอัดสะดง พอก่อนนะครับ <laughs> คือเกิดไม่ทันหรอกเพลงนี้ เพราะว่า แต่งตั้งแต่สมัยครูยังเป็นเด็ก <laughs> ครูยังฟังเพลงไม่เป็นเลยเป็นเด็ก สอนคีรีศรีประจวบเขาร้องไว้นะครับ ไปดูนะครับว่าฟ้อน ภูไทยเป็นการแสดงของภาคใดง่ายจังเลย ติดบ้านเรานี่แหละภาคอะไรไม่รู้เลย ต่อไปครับ ฟ้อนสายไหม สาวไหมสาวไหมหรือสายไหมสายไหมเนี่ย อย่าเดาผิดนะครับ เดาผิดผิดเลยนะเป็นการแสดงของภาคใดเราไปดูสิครับฟ้อนยังไงไม่รู้สายไหมเนี่ย ไปเปิดในเน็ตดูสิ ฟ้อนสายไหมมันควรจะเกี่ยวกับไหมไหมที่เขาสาย เขาสาวให้มันเป็นเส้นๆควรเลี้ยงไหมเลี้ยงมัน นะครับ มี20ข้อนักเรียน นารากรได้ยินอยู่ไหมเนี่ย นารากรครับ
ได้ยินครับ
มี20ข้อทำได้ไหมเนี่ยพอจะได้ไหม
น่าจะได้อยู่ครับ
ถ้าทำไม่ได้ดูที่ไหน
อินเทอร์เน็ต
1กอินเทอร์เน็ตขอ มีหนังสือไหม
มี
มีครับ กอินเทอร์เน็ตขอดูหนังสือคอ ลอกเพื่อน
ถามพี่
<laughs> ถามผู้รู้ใช่ไหม ลอกเพื่อนงอ ไม่ทำเลย <laughs> เอาข้อไหน
ก็กอ
ข้อกอเก่งเก่งใช้อินเทอร์เน็ตให้เป็นประโยชน์นะ เราก็เรียนอย่างนี้แหละ เธอจะไม่อย่าไปสงสัยว่าโอ๊ยเดี๋ยวก็เปิดโรงเรียนไปโรงเรียน พ่อแม่ให้ตังค์ไปกินข้าวที่โรงอาหารเดี๋ยวครูก็มาสอนเธอเลิกคิดได้เลยนะครับ ทั้งปีครับปีนี้เทอมหน้าด้วย ทั้งปีครับเพราะฉะนั้นเราจะเรียนกันอย่างนี้เราต้องปรับตัวแล้วเขาเนี่ย ครูก็ต้องปรับเหมือนเธอเนี่ยครูตั้งเครื่องที่บ้านครูเนี่ย ครูไม่ไปโรงเรียนนะทุกวันเนี่ย ให้สอนอยู่ที่บ้าน work from home เธอก็ละ work from home ที่บ้านเธอ นะครับครูก็อยู่ที่บ้านครู ช่วยงานบ้านด้วยตอนนี้ช่วยพ่อแม่ทำอะไรลูก นารากรช่วยผู้ปกครองทำอะไรครับตอนนี้
ก็ช่วยขายของครับ
โอ้บ้านขายของเหรอ
ครับ
อ๋อทำข้าวโพดไหม ที่บ้านปลูกข้าวโพดไหม
ไม่ครับ
อ๋อไม่ได้ทำไร่เอาบ้านเราอยู่ไหนเนี่ย นารากรอยู่
อยู่คลองปลาไหล
อ๋ออยู่ของปลาไหล แสดงปลาไหลเยอะ อยู่แถวบ้านในวายุพัก ผมสมบูรณ์ดิ กลุ่มมันสิอยู่ม.2อ่ะเห็นไหมล่ะ เดี๋ยวกูจะไปเที่ยวแต่โควิดหายก่อนตอนนี้ไม่กล้าไปแบบว่าเอาโควิดไปติดเธอ ก็เข้าเรียนนะลูกเข้าเรียนอย่าไม่เข้าทุกวันนั่นแหละอาจจะเข้าไม่ครบทุกวิชาแต่ก็ต้องเข้าเพราะว่า เราเป็นนักเรียนต้องเรียนเนี่ยมันครูเป็นครูก็ต้องสอน ครูสอนไม่เป็นก็ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เพิ่งมาหัดเนี่ยมาหัดสอนตอนที่นี้แหละตอนพร้อมๆเธอนี่แหละ จับผิดจับถูกเขาเนี่ยกดผิดกดถูกตอนนี้เริ่มแม่นแล้ว เริ่มแม่นเริ่มแล้วตอนนี้ตั้งกล้องไว้3ตัวเนี่ยสังเกตนะครับ กล้องตัวที่1เนี่ยเขาจะให้ดูนะคุณตั้งกล้องไว้3ตัวเลยตัวที่1คือนี้ นี่เห็นหน้าตรงๆเนี่ย กล้องตัวที่2ตัวนี้ ก็จะมี นะครับกล้องตัวที่2กล้องตัวที่3เดี๋ยวมีจะตั้งอีกเต็มเลย ตัวนี้ครับจะตั้งกล้องไว้3ตัว ให้พวกเราได้เห็นอะไรที่ชัดเจนมากขึ้น นะครับ อันนี้เป็นที่บ้าน ครูเองนะครับ ชั่วโมงนี้นะครับก็ จะ มอบหมายให้นักเรียนเนี่ย ให้นารากรแล้วก็เพื่อนๆเน็ตล่ม2ครั้งเพื่อนก็เลยหายหมดเลย ไปทำใบงานแล้วก็ทำงานย้อนหลังที่เรายังไม่ได้ทำ คาดว่าสัปดาห์หน้าเขาจะเรียกส่ง แล้วก็เตรียมสอบปลายภาค นะครับถ้าเธอไม่ทำแล้วเธอทำข้อสอบไม่ได้ ทำตรงนี้เสร็จนะครับ แล้วมันยังไม่ต้องเอามาส่งนะ เสร็จก็ไว้ที่บ้านนั่นแหละ ยังไม่ต้องโอ้โหเลาะส่งครูทุกคนเลยไม่ไหวแล้ว ติดโควิดแน่นอนมันจะเลาะอยู่ ครับ เขียนสั้นๆนะ เอาแค่เข้าใจ ทั้งหมด20 ข้อนะครับ20 ข้อเป็นวิชานาฏศิลป์ ทัศนศิลป์อย่าลืมทำนะทัศนศิลป์ของครั้งที่แล้ว นะ ทัศนศิลป์ ของม.2 ไหนเอ่ย นี่ทัศนศิลป์ของม.2 อย่าลืมทำเหมือนกันนะนี่หน้าตาอย่างนี้ ศิลปะคืออะไรทัศนศิลป์คืออะไรทัศนธาตุคืออะไร ครั้งที่แล้วพูดไปแล้วเนาะ ไอ้ชัยวัฒน์ได้เข้าเรียนไหมครั้งที่แล้วอนารากรได้เข้าเรียนไหม
ครั้งที่แล้วไม่เข้า
ไม่ได้เข้าเนี่ยตัวเนี้ยเห็นไหมเห็นเนาะมีใบนี้เนาะ ทำด้วยนะ
ใช่พี่ครับ
ทำด้วยนี่
ครับ
ศิลปะในหนังสือนั่นแหละ ศิลปะคืออะไร ศิลปะคือศิลปะ <laughs> ไม่เอา ศิลปะคือ สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นเพื่อความงาม ทัศนศิลป์คือศิลปะที่เห็นด้วย ตาสัมผัสด้วยตาลูกตาเราเนี่ย ทัศนธาตุคือสิ่งที่มีตัวตนสัมผัสได้อะไรอย่างเงี้ยประมาณ นะครับเขียนตามความเข้าใจผิดถูกไม่เป็นไร ผิดเป็นครู นะแต่เป็นครูแน่นอนเป็นนายครูสอนหนังสือ ถ้าไม่ผิดเลยได้เป็นผอ.
<laughs> ถ้าผิดมากๆเนี่ยจะเป็นภารโรง นะครับ อยู่กับใครเนี่ยอยู่กับแม่เหรอ
อยู่กับ ยาย
ให้ยายมาเรียนหนังสือเลยสิยายมาเรียนกับผมเนี่ยมานั่งดูหน้าครูวุฒิ <laughs> ยายดูตามองเห็นไหมยายอายุมากยัง ชวนยายเรียนด้วยยายมาเรียนด้วยกันแล้วสนุกดี <laughs> ยายนั่งหัวเราะขำ ครับชั่วโมงนี้ ครูก็ฝากไว้เท่านี้นะครับว่ามอบหมายให้ไปทำงานในใบงาน ใบตรวจสอบความรู้ให้สำเร็จแล้วก็งานวิชาอื่นหรือของวิชาครูเนี่ยที่ค้างอยู่เคลียร์ให้ได้มากที่สุดนะครับการตัดเกรดเนี่ยถ้านักเรียนมาเรียนบ่อยๆเห็นประจำไปงานส่งทุกครั้ง ไม่3ก็4เกรดนะอันนี้ครูก็คุยกันแล้วไม่3ก็4นะครับถูกผิดไม่เป็นไร ถูกผิดไม่เป็นไรแต่ทำนะครับแต่ถ้าถูกด้วยแล้วโอ้โหลอยลำเลยเขาเนี่ย400% เลย แต่ไม่เข้าเลยไม่เรียนเลยไม่สนใจไม่ใส่ใจ เหมือนเพื่อนเราบางคนเนี่ย0 100%เหมือนกันตกยังไงก็ต้องได้มาซ่อมเขาไม่ให้1แน่นอน ต้องให้มาซ่อมไม่มาซ่อมก็จบโอเลเฮเลยเรียนซ้ำสถานเดียว ไม่มาซ่อมเรียนซ้ำ ก็จะเสียเวลาเสียโอกาสเพราะฉะนั้นเราจะไปอ้างอะไรไม่ได้นะครับเพราะว่ามันเป็นสถานการณ์โควิด เราก็ต้องอยู่กับโควิดอย่างนี้แหละ ดีในประเทศไทยยังไม่มีสงครามแต่ประเทศพม่า เนี่ยเกิดสงครามนะครับ อัฟกานิสถานนี่ ฝ่ายต่อสู้ชนะนะครับ ยึดเมืองแล้ว ประธานาธิบดีรัฐมนตรีเพ่นออกนอกประเทศหมดแล้วประเทศอัฟกานิสถาน ฝ่ายต่อต้านยึดอำนาจได้แล้ว ต่อต้านรัฐบาล หนักนะของเรายังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับ ยังต่อสู้กับโลกอยู่เพราะฉะนั้นก็ขอให้ตั้งใจเรียน นะครับใส่อกใส่ใจ เล่นรู้เรียนรู้เล่นเป็นเวลานะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้ โอกาสหน้าครั้งต่อไปพบกับครูวุฒิเช่นเคยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ